เมื่อไม่เอาอะไรเพิ่ม ใจก็พอแล้ว ความเงียบที่แท้ไม่ได้เกิดจากการไม่มีเสียง แต่เกิดจากใจที่หยุดแทรกแซงสิ่งที่เป็นอยู่ ชีวิตของผู้คนจำนวนมากดำเนินไปท่ามกลางความคุ้นชินของการเพิ่ม เพิ่มหน้าที่ เพิ่มความคาดหวัง เพิ่มความหมายให้กับตัวเองและโลก จนแทบไม่มีช่วงใดที่ใจได้อยู่นิ่งกับสิ่งที่มีตรงหน้าอย่างแท้จริง ความทุกข์จึงไม่จำเป็นต้องเกิดจากเหตุรุนแรง หากเกิดจากการสะสมอย่างต่อเนื่องของความอยากที่ไม่เคยถูกสังเกต เมื่อใจเคยชินกับการเอา จึงลืมไปว่าความพอไม่ได้อยู่ปลายทางของการแสวงหา แต่อยู่ตรงจุดที่ใจหยุดเรียกร้อง
มนุษย์เรียนรู้ตั้งแต่วัยต้นว่า การมีมากคือความก้าวหน้า การได้มากคือความสำเร็จ และการเหนือกว่าคือความมั่นคง ใจจึงถูกฝึกให้มองชีวิตผ่านตัวเลข ผ่านการเปรียบเทียบ และผ่านสายตาของผู้อื่นอย่างไม่รู้ตัว แม้ในวันที่ได้สิ่งที่เคยหวัง ใจก็ยังไม่หยุด เพราะมีภาพของสิ่งที่ควรได้มากกว่านั้นรออยู่เสมอ ความอิ่มจึงอาถึงสภาวะชั่วคราว ที่ต้องอาศัยเงื่อนไขมาหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ธรรมะไม่ได้ปฏิเสธการมี แต่ชี้ให้เห็นภาระที่เกิดขึ้น เมื่อใจไม่รู้จักขอบเขตของการเอาคำว่าพอในทางธรรมไม่ได้หมายถึงการขาด ไม่ได้หมายถึงการตัดออกจากโลก แต่หมายถึงสภาพของใจที่ไม่ผลักสิ่งที่มีอยู่ และไม่วิ่งคว้าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นความนิ่งที่ไม่ต้องอธิบาย เป็นความอิ่มที่ไม่ต้องมีหลักฐานรองรับ เมื่อใจต้องไม่พิสูจน์คุณค่าของตนเองผ่านการเพิ่มพูน ความตึงที่สะสมมานานจะค่อยๆคลายออก ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างขึ้นใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏได้เอง เมื่อใจหยุดเอาอะไรเพิ่มเข้ามาโดยไม่จำเป็น
ภาระที่ใจยกขึ้นเอง ชีวิตของผู้คนจำนวนมากเคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับความเชื่อที่ฝังลึกว่า การเพิ่มคือคำตอบ เพิ่มความสำเร็จ เพิ่มความมั่นคง เพิ่มการยอมรับ และเพิ่มความหมายให้กับการมีอยู่ ความเชื่อนี้ไม่ได้ผิดในตัวมันเอง แต่เมื่อถูกนำมาใช้กับใจโดยไม่รู้ขอบเขต ใจก็เริ่มแบกภาระที่มองไม่เห็น ภาระนั้นไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นความคาดหวังที่ทับซ้อนกันขึ้นเรื่อยๆ จนใจไม่เคยได้วางลงอย่างแท้จริง แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย ใจก็ยังไม่หยุด เพราะมีเสียงหนึ่งที่กระซิบอยู่เสมอว่า ยังไม่พอ ยังไม่ถึง ยังไม่ควรหยุด เสียงนี้ไม่ได้ดังจากภายนอก แต่ดังจากความเคยชินที่สะสมมานานโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจคุ้นกับการเอาเพิ่ม ใจก็เริ่มมองความนิ่งเป็นความสูญเปล่า มองความธรรมดาเป็นความล้มเหลว มองความพอเป็นความถอยหลัง ทั้งที่ในความเป็นจริง ใจไม่ได้ต้องการสิ่งใหม่ตลอดเวลา ใจเพียงต้องการที่พัก แต่เพราะไม่เคยเรียนรู้ภาษาของความสงบ ใจจึงเข้าใจผิด คิดว่าการหยุดคือการพ่ายแพ้ คิดว่าการไม่เอาเพิ่มคือขาดโอกาส ชีวิตจึงถูกผลักให้เดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีคำถามว่าเดินไปเพื่ออะไร และเมื่อใดควรหยุด ความเหนื่อยล้าจึงกลายเป็นเรื่องปกติที่ไม่มีใครแปลกใจ ทั้งที่ความเหนื่อยนั้นเป็นสัญญาณว่าใจแบกเกินกว่าที่ควรจะเป็น ธรรมะไม่ได้ตำหนิความอยาก แต่ชี้ให้เห็นธรรมชาติของมัน ความอยากไม่มีวันอิ่ม หากใจไม่รู้จักพอ ความอยากจะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ จากอยากมีเป็นอยากรักษา จากอยากได้เป็นอยากกลัวเสีย จากอยากเป็นเป็นอยากไม่ตกต่ำ ใจจึงไม่เคยอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง แม้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ใจก็ยังเฝ้าระวัง เฝ้าปกป้อง และเฝ้ากังวล ธรรมะเพียงสะท้อนให้เห็นว่า ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากการไม่มี แต่เกิดจากการไม่หยุดเอา เมื่อใจไม่รู้จักวาง ภาระก็จะเพิ่มขึ้นเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ
การเอาไม่ได้เกิดเฉพาะกับวัตถุ แต่เกิดกับความคิด ความรู้สึก และภาพของตัวตน ใจเอาคำพูดของผู้อื่นมาใส่ใจ เอาการเปรียบเทียบมาแบก เอาความคาดหวังของสังคมมาเป็นมาตรฐานชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีน้ำหนักทางกาย แต่มีน้ำหนักทางใจอย่างมหาศาล เมื่อสะสมไปนานเข้า ใจจะเริ่มอึดอัดโดยไม่รู้สาเหตุ และเมื่อหาคำอธิบายไม่ได้ ใจก็มักหันกลับไปเอาเพิ่มอีก หวังว่าสิ่งใหม่จะช่วยกลบความว่าง แต่แท้จริงแล้ว ความว่างที่เกิดขึ้น ไม่ได้ต้องการการเติม แต่ต้องการการหยุด
เมื่อกล่าวว่าไม่เอาอะไรเพิ่ม ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากโลก หรือปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่หมายถึงการไม่เพิ่มภาระให้ใจโดยไม่จำเป็น เป็นการยอมให้สิ่งที่มีอยู่แล้ว ได้ทำหน้าที่ของมันโดยไม่แทรกแซง ใจที่ไม่เอาเพิ่ม จะเริ่มเห็นว่าหลายสิ่งที่เคยคิดว่าจำเป็น แท้จริงแล้วเป็นเพียงความเคยชิน ใจจะเริ่มแยกออกได้ระหว่างสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่แค่กลัวว่าจะขาด และเมื่อแยกได้ ความตึงก็จะเริ่มคลายลงอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องบังคับ ภาวะของใจที่เริ่มไม่เอาเพิ่ม เป็นภาวะที่ละเอียดอ่อน ไม่หวือหวา และไม่เรียกร้องการยอมรับจากใคร
ภายนอกอาจดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ภายในเริ่มมีพื้นที่มากขึ้น พื้นที่ที่ไม่ถูกครอบครองด้วยความเร่ง พื้นที่ที่ไม่ถูกบังคับให้ต้องเป็นอย่างใคร ใจเริ่มได้สัมผัสความเบาในแบบที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน และความเบานี้เองที่ค่อยๆเปิดให้เห็นว่า ความพอไม่ได้อยู่ที่การมีครบ แต่อยู่ที่การไม่เอาเกินกว่าที่ใจจะรับไว้
ความอยากที่เปลี่ยนรูปไม่รู้จบ ความอยากไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นพลังที่เมื่อไม่รู้เท่าทัน จะค่อยๆ เปลี่ยนรูปและแทรกซึมเข้าไปในทุกมุมของใจ จากเดิมที่อยากมี ก็กลายเป็นอยากมาก จากอยากมากก็กลายเป็นอยากไม่เสีย จากอยากไม่เสียก็กลายเป็นอยากควบคุม ทุกขั้นตอนดูเหมือนสมเหตุสมผลในตัวเอง แต่เมื่อรวมกันแล้ว ใจกลับไม่เคยได้พัก ความอยากจึงไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่ใจผูกตัวเองเข้ากับความไม่สิ้นสุดอย่างแนบเนียน และเมื่อไม่เห็นจุดเริ่ม ใจก็ยากจะเห็นจุดหยุด ความเหนื่อยจึงสะสมอย่างเงียบงัน โดยที่เจ้าของใจเองก็ไม่รู้ว่าตนกำลังแบกอะไรอยู่ เมื่อใจได้ในสิ่งหนึ่ง ความพอจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยคำถามใหม่ว่า ยังมีอะไรที่ควรได้อีก ความอยากจึงไม่เคยหยุดที่คำตอบ แต่หยุดเพียงชั่วคราวที่ความรู้สึก แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ทำให้ชีวิตดูเหมือนเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ภายในกลับวนอยู่ที่เดิม วนอยู่กับการเอาและกลัวเสีย ธรรมะชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการอยากเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเชื่อว่าความอยากนั้นต้องได้รับการตอบสนองเสมอ เมื่อความเชื่อนี้ฝังแน่น ใจก็ไม่อาจวางลงได้ง่ายๆ
ความอยากยังแฝงตัวอยู่ในความคิดดี ความตั้งใจดี และความรับผิดชอบ ใจอาจอยากทำให้ดีที่สุด อยากไม่พลาด อยากไม่ถูกตำหนิ ความอยากในรูปแบบนี้ ดูสุภาพ ดูมีเหตุผล และยากจะปฏิเสธ แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ ใจต้องคอยระวัง คอยตรวจสอบ และคอยกดดันตนเองอยู่ตลอดเวลา ความสงบจึงถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ รอวันที่ทุกอย่างสมบูรณ์ ซึ่งวันนั้นแทบไม่เคยมาถึง ธรรมะไม่ได้บอกให้ละความรับผิดชอบ แต่ชี้ให้เห็นน้ำหนักที่ใจเพิ่มเข้าไปโดยไม่จำเป็น น้ำหนักที่ไม่ได้ช่วยให้งานดีขึ้น แต่ทำให้ใจหนักขึ้น เมื่อความอยากไม่ได้รับการสังเกต มันจะค่อยๆกลายเป็นมาตรฐานชีวิต ใจจะเริ่มรู้สึกผิดหากหยุด รู้สึกกลัวหากช้ากว่าใคร และรู้สึกด้อยค่าหากไม่เพิ่มพูนตนเองตามแบบที่สังคมคาดหวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากใครสั่ง แต่เกิดจากการที่ใจรับเอามาเองโดยไม่รู้ตัว การเอาในลักษณะนี้ละเอียดอ่อนกว่าการเอาวัตถุ เพราะมันไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน แต่กลับแนบแน่นอยู่กับความคิดและอารมณ์ เมื่อสะสมไปนานเข้า ใจจะเริ่มอ่อนล้า แม้ในวันที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเป็นพิเศษ ธรรมะกล่าวถึงการไม่เอาอะไรเพิ่ม ในความหมายของการไม่เติมเชื้อให้ความอยากที่ไม่รู้จบ ไม่ใช่การห้ามอยาก แต่เป็นการไม่ยกความอยากขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของชีวิต เมื่อใจไม่วิ่งตามความอยากทุกระลอก ความอยากจะค่อยๆแสดงธรรมชาติของมันออกมา คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเปลี่ยนไป ใจจะเริ่มเห็นว่าความอยากจำนวนมากไม่ได้ต้องการการตอบสนอง แต่อยู่ได้ด้วยการถูกรับรู้เฉยๆ และเมื่อไม่เอาเพิ่ม ความตึงที่เคยแฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน จะเริ่มคลายลงอย่างที่ไม่ต้องมีใครบอก ภาวะที่ใจเริ่มไม่เอาเพิ่ม ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง แต่ทำให้การเคลื่อนไหวมีน้ำหนักที่พอดี ใจยังทำหน้าที่ ยังรับผิดชอบ ยังเกี่ยวข้องกับโลก แต่ไม่เอาความคาดหวังเกินจำเป็นเข้ามาผูกตัวเองไว้ ความอยากยังเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ไม่ถูกต่อเติมจนกลายเป็นภาระ ในความเงียบของใจเช่นนี้ จะเริ่มปรากฏความรู้สึกอิ่มบางอย่างที่ไม่ต้องอาศัยการได้มา และความอิ่มนี้เองที่ค่อยๆเปิดมุมมองใหม่ให้เห็นว่า การมีชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้องเอาเพิ่มตลอดเวลา เพื่อจะมีความหมาย ความพอที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข เมื่อใจหยุดเอาเพิ่มลงชั่วขณะหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวอย่างที่เคยเข้าใจ แต่เป็นพื้นที่เงียบที่ไม่เคยถูกสังเกต พื้นที่ซึ่งไม่ต้องการการเติมแต่ง ไม่ต้องการคำอธิบาย และไม่เรียกร้องให้ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง พื้นที่นี้ไม่ได้เกิดจากการสร้าง แต่เกิดจากการที่ใจไม่แทรกสิ่งใหม่เข้าไป ความพอในลักษณะนี้จึงไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ไม่ขึ้นอยู่กับการได้หรือเสีย และต้องรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนจึงจะเกิดขึ้น เป็นความพอที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกบดบังด้วยความคาดหวังที่ใจแบกมาโดยตลอด ความพอที่ไม่อาศัยเงื่อนไข แตกต่างจากความพอที่เกิดจากการเปรียบเทียบ ความพอจากการเปรียบเทียบจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะต้องอาศัยการเห็นว่าตนดีกว่า หรือไม่แย่ไปกว่าใคร เมื่อเงื่อนไขเปลี่ยน ความพอก็สั่นคลอน แต่ความพอที่เกิดจากการไม่เอาเพิ่ม ไม่ต้องมีใครอยู่ต่ำกว่า ไม่ต้องมีอะไรอยู่เหนือกว่า ใจเพียงรับรู้สิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่เร่งให้มันเป็นอย่างอื่น ความรู้สึกอิ่มในลักษณะนี้จึงนิ่ง ลึก และต้องคอยระวังว่าจะหายไปเมื่อใด
หลายครั้งที่ใจรู้สึกไม่พอ ไม่ใช่เพราะขาด แต่เพราะมองไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ใจถูกดึงไปข้างหน้า ด้วยภาพของสิ่งที่ควรจะเป็น และถูกดึงย้อนกลับด้วยความกลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่หวัง ช่วงเวลาปัจจุบันจึงถูกละเลยอย่างเงียบๆ เมื่อไม่เอาอะไรเพิ่ม ใจจะเริ่มกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น โดยต้องไม่บังคับ และเมื่ออยู่เช่นนั้นนานพอ ใจจะเห็นว่า ความธรรมดาที่เคยมองข้าม แท้จริงแล้ว เต็มไปด้วยความพอดีที่ต้องไม่มีอะไรเสริม ธรรมะไม่ได้บอกให้ปฏิเสธความก้าวหน้า แต่ชี้ให้เห็นว่า ความก้าวหน้าภายนอก ไม่จำเป็นต้องแลกกับความคับแคบภายใน ใจสามารถทำหน้าที่ของตนในโลกได้ โดยต้องไม่แบกความหมายเกินจริง ไม่ต้องผูกคุณค่าของตนเองไว้กับผลลัพธ์ทุกอย่าง เมื่อไม่เอาความสำเร็จมาเป็นเครื่องตัดสินใจทั้งหมด ความพอจะเริ่มปรากฏในระหว่างทาง ไม่ต้องรอถึงปลายทาง และไม่ต้องรอให้ใครรับรอง
ความพอในทางธรรมไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเติบโต แต่ทำให้การเติบโตไม่ทำร้ายใจ ใจยังเรียนรู้ยังเปลี่ยนแปลง แต่ไม่กดดันตนเองให้ต้องเร็วกว่าใคร หรือดีกว่าใคร การไม่เอาเพิ่มในที่นี้ คือการไม่เพิ่มการตัดสิน ไม่เพิ่มความเร่ง และไม่เพิ่มน้ำหนักกับความคิดที่ผ่านเข้ามา เมื่อใจไม่ต้องแบกสิ่งเหล่านี้ ความเบาจะค่อยๆแผ่ซ่านออกมาโดยไม่ต้องพยายาม ในความเงียบที่เกิดจากการไม่เอาเพิ่ม ใจจะเริ่มรับรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ โดยไม่ต้องแปลความหมายให้ซับซ้อน การหายใจ การเคลื่อนไหว และการดำรงอยู่ในแต่ละวัน จะไม่ถูกมองเป็นเพียงขั้นบันไดไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเอง ความพอในลักษณะนี้ ไม่ได้ประกาศตัว ไม่ได้อวด และไม่ต้องการให้ใครเข้าใจ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะกลายเป็นฐานที่มั่นคง ให้ใจได้พักอยู่กับชีวิตอย่างเป็นที่ โดยไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มเข้ามาอีกในขณะนั้น
พื้นที่ว่างที่ใจไม่เคยรู้จัก เมื่อใจค่อยๆ ลดการเอาเพิ่มลง พื้นที่บางอย่างจะเริ่มปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องเรียกหา พื้นที่นี้ไม่ใช่ความว่างที่ไร้ความหมาย แต่เป็นความว่างที่ไม่ถูกครอบครองด้วยความคิดซ้ำซ้อน ไม่ถูกกดทับด้วยความคาดหวัง และไม่ถูกเร่งให้ต้องเป็นอย่างอื่น ความว่างเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตจืดชืด กลับทำให้ทุกอย่างชัดขึ้น เพราะไม่มีสิ่งใดมาบดบังสายตาของใจ เมื่อไม่มีการเพิ่ม ภายในจึงเริ่มมีที่ให้สิ่งที่มีอยู่ได้แสดงตัวตามธรรมชาติของมัน ในอดีต ใจเคยชินกับการมีสิ่งหนึ่งทับอีกสิ่งหนึ่ง ความคิดเก่ายังไม่จาง ความคิดใหม่ก็เข้ามาแทน ความรู้สึกหนึ่งยังไม่คลาย ความรู้สึกถัดไปก็เร่งเข้ามา พื้นที่ภายในจึงไม่เคยว่างพอให้ใจได้พัก ความวุ่นวายจึงไม่จำเป็นต้องดัง แต่เพียงแออัดก็เพียงพอที่จะทำให้ใจอ่อนล้า เมื่อไม่เอาอะไรเพิ่ม ความแออัดนี้จะค่อยๆคลายออก ความคิดยังเกิดขึ้นแต่ไม่เบียดเสียด ความรู้สึกยังผ่านเข้ามาแต่ไม่กดทับ ใจเริ่มได้หายใจในพื้นที่ของตัวเองอย่างแท้จริง พื้นที่ว่างที่เกิดขึ้น ไม่ได้ต้องอาศัยการหลบหนีจากโลกภายนอก แต่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตประจำวัน ขณะทำงาน ขณะเดิน ขณะอยู่กับผู้อื่น ใจสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ โดยไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้เป็นภาระคำพูดผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วจบลง ไม่จำเป็นต้องถูกนำกลับมาคิดซ้ำเพื่อยืนยันคุณค่าหรือโทษใคร พื้นที่ภายในจึงไม่ถูกปิดทับด้วยเรื่องราวที่หมดหน้าที่ไปแล้ว ธรรมะกล่าวถึงความว่างในฐานะสภาพที่เปิดกว้าง ไม่ใช่สภาพที่ขาดแคลน เมื่อไม่มีการเอาเพิ่ม ใจจะเริ่มเห็นว่าหลายสิ่งที่เคยคิดว่าต้องเก็บไว้ แท้จริงแล้วไม่จำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่ ความกลัวว่าจะลืม ความกลัวว่าจะพลาด และความกลัวว่าจะไม่พร้อม ค่อยๆ ลดอิทธิพลลง เมื่อความกลัวไม่เป็นศูนย์กลาง พื้นที่ว่างจะกลายเป็นที่ตั้งของความมั่นคงที่ไม่ต้องอาศัยการควบคุม
ในพื้นที่ว่างนี้ ใจไม่ต้องแสดงบทบาท ไม่ต้องป้องกันตัว และไม่ต้องอธิบายตัวเอง ความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองจะเกิดขึ้น โดยไม่ต้องมีตัวตนให้ยึดถือ เป็นความอยู่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องแข่งขัน ความว่างจึงไม่ใช่การหายไป แต่เป็นการกลับมาอยู่กับชีวิตอย่างตรงไปตรงมา เมื่อไม่มีการเพิ่ม ภาระที่เคยซ้อนทับกันจะค่อยๆ หลุดออกทีละชั้น เปิดให้ใจได้สัมผัสความเบาที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ภาวะเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเคลื่อนไหว แต่ทำให้การเคลื่อนไหวไม่รบกวนใจ การตัดสินใจยังเกิดขึ้น การกระทำยังดำเนินไป แต่ต้องอาศัยแรงผลักจากความกลัวหรือความอยากที่มากเกินไป พื้นที่ว่างจึงไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นสภาพที่ใจสามารถพักอยู่ได้ระหว่างทาง และเมื่อใจได้พัก ชีวิตทั้งภายนอกและภายในจะเริ่มสอดคล้องกันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มเข้ามา เพื่อให้รู้สึกว่าพอ
ใจที่พอโดยไม่ต้องเติมเต็ม เมื่อการไม่เอาอะไรเพิ่มดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์กับชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่หวือหวา ไม่ใช่การพลิกผันของเหตุการณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมยืนของใจ จากเดิมที่ยืนอยู่ในท่าพร้อมคว้า พร้อมป้องกัน พร้อมเร่งรีบ กลายเป็นใจที่ยืนอยู่กับสิ่งที่มีอย่างมั่นคงมากขึ้น ใจไม่ได้หยุดรับรู้โลก แต่หยุดเพิ่มน้ำหนักให้กับสิ่งที่รับรู้ เมื่อมีเพิ่ม ความจริงของชีวิตจึงค่อยๆปรากฏอย่างไม่บิดเบือน ใจที่เคยเชื่อว่าต้องเติมเต็มอยู่เสมอ จะเริ่มเห็นว่าตนเองไม่เคยว่างเปล่าอย่างที่คิด ความรู้สึกขาดที่เคยเกิดขึ้น แท้จริงแล้วเกิดจากการมองผ่านความอยาก เมื่อความอยากสงบลง สิ่งที่เคยคิดว่าขาด กลับไม่ปรากฏชัดอย่างเดิม ใจเริ่มเห็นว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะอยู่อย่างสงบ ความไม่ครบ ความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เป็นศัตรูของความพอ หากใจไม่พยายามแก้ไขมันตลอดเวลา
ในภาวะที่ใจไม่เอาเพิ่ม ความหมายของคำว่าพอจะเปลี่ยนไป จากเดิมที่หมายถึงการได้ตามต้องการ กลายเป็นการอยู่กับสิ่งที่เป็นโดยไม่ต่อต้าน ใจไม่ต้องรอให้เงื่อนไขภายนอกเรียบร้อยก่อนจึงจะสงบ ความสงบไม่ถูกเลื่อนไปในอนาคต แต่เกิดขึ้นได้ในขณะที่ชีวิตยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่ ความพอในลักษณะนี้จึงไม่เปราะอ่อน ไม่ขึ้นอยู่กับคำรับรอง และไม่หวั่นไหวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก เมื่อใจไม่เอาอะไรเพิ่ม ความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็เปลี่ยนไปโดยไม่ต้องตั้งใจ ใจไม่ต้องการการยืนยันมากเหมือนเดิม ไม่ต้องการการยอมรับเพื่อหล่อเลี้ยงคุณค่า ความคาดหวังที่เคยแบกต่อกันจะค่อยๆเบาลง การอยู่ร่วมกันจึงไม่หนักด้วยบทบาทหรือข้อเรียกร้อง ใจสามารถรับฟังโดยไม่รีบโต้ตอบ อยู่ใกล้กันโดยไม่ต้องครอบครอง และห่างกันโดยไม่รู้สึกสูญเสีย ความพอที่เกิดขึ้นภายใน จึงแผ่ขยายออกไปสู่ความสัมพันธ์อย่างเป็นธรรมชาติ
ในที่สุด ใจจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการจัดการทุกอย่างให้เป็นไปตามใจ แต่เกิดจากการไม่ฝืนชีวิตให้ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อไม่เอาอะไรเพิ่ม ใจก็ไม่ต้องคอยป้องกันการสูญเสีย เพราะไม่มีสิ่งใดถูกยกขึ้นมาเป็นภาระจนเกินไป การได้และเสีย จึงเป็นเพียงความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เหตุให้ใจสั่นคลอน ความสำเร็จและความล้มเหลว จะถูกมองเป็นเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวตน เมื่อมาถึงตรงนี้คำว่าใจก็พอแล้ว ไม่ได้เป็นถ้อยคำปลอบใจ แต่เป็นสภาพที่ใจรับรู้ได้เอง โดยไม่ต้องแปลความหมาย ใจไม่ได้อิ่มเพราะได้ครบ แต่อิ่มเพราะไม่ต้องเอาเพิ่มอีกในขณะนั้น ชีวิตยังดำเนินไป ยังมีการเลือก การทำ และการเปลี่ยนแปลง แต่ทั้งหมดเกิดขึ้นบนฐานของใจที่ไม่หนัก ไม่คับแคบ และไม่เร่งรีบ ความพอเช่นนี้ไม่ได้ปิดชีวิต แต่เปิดให้ชีวิตเป็นไปอย่างที่มันเป็น และในความเป็นเช่นนั้นเอง ใจก็พบที่พักที่ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องหา และไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมอีกต่อไป